ไปหาวิธีแก้ไข
พระ แม่
สีผ่า เสียงอะไรดังอยู่หน้าบ้านดูสิใช่แขกเราหรือเปล่าถ้าใช่แขกเราก็เชิญเขาเข้ามาถ้าไม่ใช่แขกเราก็ไล่เขาไป
นั่นน่ะสิ
อ้าว
โอ้โห
นี่เองลืมนิมนต์ พระมาบนอะไรพี่เนาะ
ถามว่าจ๋า
ไปดู
คนเดียวเลยเนี่ย
ไปเลยครับ
เห็นไม่รู้ ก็ไม่รู้เนี่ย โอ้โหตัวอะไรเขียวปีเลยเนี่ย
นะเจริญ
อ๋อ ของนี่นนท์เจ้าค่ะ
เจริญพร
คือไม่ทราบว่า นี่กำลัง จะไปกิจนิมนต์ที่ไหนหรือเปล่าเจ้าคะถ้าหากว่าว่างเนี่ยก็เชิญนิมนต์เจ้าค่ะ
อ๋อเจริญพร
เจ้าค่ะ
อาตมาก็
ว่างไหม
ว่างอยู่จ้ะ
ว่างเหรอไม่ดีเลยเดี๋ยวนิมนต์ฉันหอเจ้าค่ะ
นี่มนต์ฉันหอ
เจ้าค่ะ
หอใครหอหนูไง ประเคนเลย
เฮ้ย ไม่ใช่หอฉันเจ้าค่ะพอดีว่าลูกชายกับหลานสาวจะแต่งงานเจ้าค่ะ
ลูกชายกับหลานสาวจะแต่งงานกัน
เจ้าค่ะนิมนต์ให้ศีลให้พรนะเจ้าค่ะ
เจริญพรได้เลยแต่โยมเดี๋ยวไอ้เรื่องกระทันหันไอ้งานกระทันหันอย่างนี้เรื่องปัจจงปัจจัยบ้างไหม
ไป
ขอให้มีบัตเจ็ต
เครื่องบินเจ็ตมีไหมจ๊ะ
ไม่มี
จริงๆมีจ้ะเดี๋ยวทิ้งเลยจ้ะ
ไม่
จ๋า
ไปสามอย่างเลย
คือว่าเดี๋ยวปัจจัยไม่ต้องห่วงนะไม่ต้องห่วงจัดเต็ม มากี่องค์นะเดี๋ยวดิฉันเหมาไปเลยเจ้าค่ะ 2,000
2,000เหมาเลย
เหมา
อ๋อ
เจ้าค่ะ
พระทำไมเป็นพระหรือตุ๊กตุ๊ก
นิมนต์เจ้าค่ะ
ไหนอาสนะอยู่ไหน
แล้วจะนิมนต์เจ้าค่ะไปข้างในค่ะ
สีวิกา
อ๋อมีโชว์หนังนาลีด้วยเหรอจ๊ะ
ค่ะพี่เอก
ไม่ใช่ครับ ผมเป็นพ่อของเจ้าสาว
จ้า
นี่มนต์พระได้แล้วหรือ
นี่ไงพอดีเลย
โอ้โห บุญวาสนาของลูกๆนิมนต์ครับนิมนต์ได้มากี่องค์ครับ
เจอพอดี สี่องค์
สี่องค์นิมนต์ครับ
พี่โกพอดีเลยเนี่ย
เชิญนิมนต์ธรรมะเลยครับ หลวงตาระวังนะครับระวังระวัง
คนไม่ได้ดี
เดินลำบาก มาเลยพี่ นิมนต์ขึ้นมาเลยเร็ว
โอ้โหแล้วก็ ทำท่าเหมือน ว่าซิลมาจากวัดเลย เจ้า
พระไม่ได้ตา
สุญญากาศเลย
พระใหม่ยังนุ่งผ้าไม่ค่อยเป็น
โอ้
สงสารแกแกหน้าหัก เฮ้ย แล้วขึ้นไปทำไมลงมา ลงมาลงมา นั่งลง
เรียบร้อยหรือยังครับ
เรียบร้อยจ้ะเดี๋ยวเราสักครู่หนึ่งพระแกนั่งไม่ได้ ผ้ามันตึง
ได้แล้วค่ะ
หลวงพี่ เขาถวายปัจจัยองค์เท่าไหร่
ให้มา2,000ให้มาแบ่งกัน
อืม
นะ ใช่ไหม
อืม
สนธยา500ผม500หลวงตา500คนขับรถอีก500แล้วที่เหลือท่านก็เอาไป
องค์เท่าไหร่กันแน่นะ
ไม่เรื่องมากจัง ฟังดิ หูก็มีอ่ะ เห็นปะ หูนะเอาหูมาแบบนี้ เขาให้มา2,000มาแบ่งกัน
ครับ
สนธยา500ผม500หลวงตา500คนขับรถอีก500แล้วที่เหลือท่านก็เอาไป2,000
เท่าไหร่กันแน่นะ
ใจเย็นนะ เขาให้มาแบ่งกัน
เออ
2,000เนี่ยสนธยา500ผม500หลวงตา500และท่านอีก500
และคนขับรถมึงอ่ะ
ติดมันไว้ก่อน แทงพี่เขาไม่ได้
จ๋า
ฮะ
ไอ้โม
ฉันส้มโอ
จ้าจานชอบ
ส้มโอ
ไอ้จานโม
ชอบแตงโม
แตงโมชอบ ชอบกินแตงโม ใช่ใช่ไอ้แตงโมหวานอ่ะ
ฮะ
แตงโมหวาน
ส้มโอหวาน
ไม่ใช่แตงโมหวานอ่ะโอ้แตงโมหวานอ่ะ
อ๋อ กินส้มโอกวนหวานหวาน
โอ้ยเหี้ยเต่า
ไอ้
ไอ้แตงโม
ไอ้น้ำโม หลานชายใช่ไหม
โอ้จะหวานโม
หลานชายเดี๋ยวเราหลานชาย
นโมใครครับ
หลาน
ล้านเลย
ไอ้แตงโมหวานเนี่ยมาอ่อนมาเลย
เราอยู่ไหนครับเนี่ย
เนี่ย
ไอ้น้ำโมเอ้ย
มีใครมาอีกบ้าง
จ๋าแตงโม แกจะรู้จักกันเยอะ
ใช่ ไปชี้เขาส่งเดชไอ้หนูเอ้ยน่าสงสารนะเนี่ยน่าสงสารนะ
หลวงตามาไม่แล้วนโมเลยในตอนนี้เนี่ย
ใจร้อนโม
ครับ
ไอ้แตงโมเนี่ย
เกิดนี้
จ๋าเลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก
ฮะ
จ๋าเลี้ยงมาเล็กนะ
อ๋อเลี้ยงมากับเหล็ก
เด็กนี้
ตัวเล็กๆเฮ้ยเป็นนโมแล้ว
หลวงตาฉันไม่ได้ครับ
เอาทำไมหมอ
ฉี่นโมครับ มือไวมากเลยนะเนี่ยยังไม่ได้ประคองเลยนะครับ
ก็มาอยู่ได้ไม่กี่วัน
ไอ้โอ้ยไอ้ตัวเตีย
นะ
โมเรียน
ไปเรียนเหรอ
เออ
ไปเรียนด้วยเหรอลูก
น้องโมไม่เสียค่าเทอมหรือเปล่าเนี่ย
บอกไม่เสียค่าเทอมสักบาท
ใช่
ได้ทุนมาแล้วลูก
ไม่ได้เรียนหนังสือครับผม
อ้าว
แต่งเท่ๆกันอีกแล้วผม
เลี้ยงมาแต่เด็ก
เนี่ย
ครับ
แต่เล็กๆเลย
เด็ก
ตอนเล็กๆแล้วปั้นขึ้นมายังไงเล็กๆอ่ะ
แล้วมันมีพ่อมีแม่มา
มีพ่อมีแม่มีพ่อไหมพ่อมีไหม
มีพ่อ8 คนครับ
มีพ่อ8 คน
ใช่
แล้วแม่
มีแม่คนเดียวครับ
มีแม่คนเดียวโอ้แล้วแม่อยู่ไหม
ไม่แต่แล้ว
แม่ตายได้ไงลูก
โอ้ยพ่อตั้ง8 คนแม่จะอยู่ยังไงล่ะครับ
แกคงตายไม่ไหวแล้ว
ใช่
เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กแม่ตาย
ใช่ครับ
ตั้งแต่แม่ตาย
อะไรนะ
แม่ตาย
แม่ผมตายแล้วเหรอ
เออ
โอ้
เอาเป็นอะไร
เสียใจ
จะพูดอะไรเตือนใจ
พูดอะไรใจไม่ได้เลย
ได้
จิตใจอ่อนไหว
เดี๋ยวไปเตือนใจได้
อะไรพ่อ
พ่อมันก็ตาย
พ่อตาย
อะไรนะ
พ่อตาย
พ่อตาย
เออ
โอ้โหร้องไห้เลย
เป็น
อ่อนไหว
เออ
ไม่รู้พ่อแม่ตายร้องไห้
เอาเป็นอย่างนี้แหละธรรมดาโลกรักโลกโกรธหลง
เลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก
เรื่องมาแต่เด็กแล้วหลวงตาเป็นอะไรตอนนี้
ช่วงนี้เหรอ ช่วงนี้น่าจะเป็นเบาหวานนะ
เบาหวาน
เบาหวาน
เป็นเบาหวานจะอยู่ได้ไม่นานนะ มันเป็นเบาหวานแล้วหลวงตาก็ตายนะ
อะไรนะ
หลวงตาก็จะตาย
เดี๋ยวรู้ได้
น่าสงสาร โอ้โหฟันเหลืองแก ฮะ อะไรอ่ะ กูเป็นเบาหวาน
เป็นเบาหวาน
กูเจอ
เดี๋ยวหลวงตาก็ตาย
โหอะไรขนาดนั้น
ไอ้ไก่
รักษาได้รักษาได้นะหลวงตา
ต้องโกรธเลยโอ้โห
ไอ้มอนเอาอะไรนะ
เตรียมของอะไรให้พร้อม
ไอ้ไก่ของลูก
จบเลย
เขาบอกพี่เลนนะ
เหลือตามพูดไป ไอ้ของก็หาเรื่อง
โอ้ย
ของเราเรื่อง
ไอ้หมูตายแล้ว
อะไรนะ
หมูตาย
กูแต่ต้องไปเก็บ
เออ
ไอ้เด็กเป็นเจ้าภาพใหญ่
เนี่ยเหรอ
เออ
ไอ้โม เจ้าภาพ
ระหว่างรอ
ครับ
ในระหว่างรอหลานฉันเก็บของแกรำมโนราใช่ไหม
โอ้โหมันเป็นชุดของผม
อ๋อเป็นชุด
นี่เป็นจิตเป็นพระประกอบหัวขึ้นเลยนะครับ เป็น ร้อยหรือยังจ๊ะ
ไอ้หนูเนี่ยแหละ
เหมือนเป็นคอนวอยเลยที่นี่
อะไร
เอาอะไรอ่ะหยิบอะไรมาเล่นไม่ได้เนี่ยเว้ย
อันนี้เป็นหมูมิเตอร์ครับผม
หมูเทอร์โมมิเตอร์
รู้ว่ามางานแต่งนี่นโมก็ต้องเตรียมมาด้วยนะครับ
มันใช้งานยังไงอ่ะ
เอานี้ใช้วัดผู้หญิงว่าแบบว่ามีผัวหรือยังหรือยังไม่มีอะไรอย่างนี้ครับ
อ๋อ
เขาเรียกว่าหมูลงเหล็กครับผม
หมูลงเหล็ก
ใช่ครับ
ถ้าเกิดเมื่อกี้นี่ใครจะรู้ว่าใคร
ถ้าร้องดังนี่แสดงว่าโสดครับผม
อ๋อร้องดังแสดงว่าโสด
ได้
ยังใช้งานได้ไหนลองจี้ที่ชมพูอยู่
ชุดชมพูเหรอผู้หญิงไปด้วยเหรอ
เออลองจี้ อุ้ย
ตาจอตรงนี้แหละ
ไอ้ทีลองจี้ทีดิ
นี่เป็นไง
มันร้องสุดเสียงเลยอะ
แสดงว่ายังไม่มีแฟนครับ
มีสองอย่าง
ยังไงเนี่ย
ยังไม่มีแฟนกับไม่ค่อยได้ใช้ แล้วไอ้จี้เจ๊ชุดเขียว
เจ๊ชุดเขียวอ่ะ
จี้เจ๊ชุดเขียว
โอ้โห
โอ้เนี่ยเขาจี้ได้สองคนเลยแหละ
เฮ้ยหลวงตาช่วยหน่อยครับ
ทำไม
อะไร
ทำไมเด็กหัวไปที่อยู่นั่นเสีย
ที่ผายน้องเขา
ไม่มอง อย่างนี้อาตมามองเดี๋ยวอาตมาเอา
ไหนลองสู้ดิสู้
อะไรนะ
อุ้ย เบาเมื่อกี้
อันนี้ใช้บ้างไม่ได้ใช้บ้าง
อ๋อ ใช้มาแล้ว
ไหนลอง
ถูกต้อง
จี้ ซอชุดทองให้ดิ
อ๋อนี่เจ้าภาพเหรอ
เจ้าภาพใหญ่ เจ๊
โอ้โห
โอ้ดีนะเสียงกระทบสิว
นี่ติดลงหน้าหัวนี่ก็เป็นแบบนี้
ตดอย่างนี้ขี้ไม่พ้น
ไหนลองสู้หลวงตาดิ
อ๋อหลวงตาก่อนที่ตู้หลวงตาไปเช็คที่หลวงตาก่อนหลวงตาสูง หลวงตาที่ไม่รู้สึกตัวแล้ว
ว่ามันจะตดจริงมั้ง
ฉันอยากรู้กันฉันอยู่กับเขา
อยู่กับเขาเหรอ อาราธนาเลยจ้ะ
เดี๋ยวเราไปเที่ยว
อาราธนาเลยนะครับ นะโม
นะโมมาครับผมนะโมเลยครับผม
โม หายกูไม่ได้เรียกมั้ง
โอ้โหตาต้องวางผมเรียกอะไรก็
ขอราธนา
นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
เสียงนี้เป็นไม่ยอม
เอาแล้ว
เสียงหน้า
ไม่อยู่ไม่อยู่ สูงธรรมยา ไม่หักความทางตีหัวพระ ไม่ยุ่งไม่ยุ่งสู่เขาไม่เองพระมาเองเขาเรียกว่าพระตากา
เรือเลย
ยังไม่ได้แดกมันเลย
เรียบรับสิ่งได้โยม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัมโม
รุ่นของแม่
ป่าหน้าป่าโนห้ามไม่ให้ขาปูฆ่าอีกาถ้าเจอปลาช่อนตัวเท่าขาให้จับออกมาต้มยำ อาทินาไม่ให้ลักทรัพย์ถ้าเจ้าของเขายังไม่ลักจะพึ่งไปทำถ้าเจ้าของเขาลักเงียบงำผ้าถุงดำจำนำได้ กาเมสุมิชาลูกเมียเขานาอย่าเข้าไปใกล้ ถ้าผู้หญิงเขารักสมัครใจให้พากันไป เติมปองเติมปอง มุสาไม่ให้โกหกจะตกนรกหัวตั้งร่องถ้าโกหกได้เงินทองก็ให้ปองโกหกไป สุราแปลว่าเหล้าไม่มีเงินซื้อข้าวนะกินไม่ได้ ถ้ามีเงินซื้อดื้อเข้าใส่ แต่ให้ลาพัง ทุกกะปินะกินแย้มเงินตะกี้ไปซื้อกะปิให้สตางค์ ตาติยามปีตัสมาสีลังวิโส ทะเยโม
นี่บทนะคุณมีนะ การร้องและ การรำอีกเสียเวลามีนานได้เลย ดีนะ
โอ้เจ้ากล้วยไม้ เอ่ย
เอากันไกล
แม่ก่อนที่เคยเป็นกล้วยไม้ คิดจะเด็ดมาแซมลง ได้ ลงก็ชื่นใจ เห็นทีที่แต่กิ่งแต่ใบ ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบายเดี๋ยวพี่พาไปกินตับ
หน้ามันไม่โกรธ
จริง
และลิเกหน้าเดียว
เออไม่น่าเชื่อว่าเป็นคนเจ้าชู้
เจอจะมา
ไม่มองงั้นอ่ะ เออ
กูถามจริงๆมึงไม่กระพริบตาบ้างเหรอวะ
ไอ้นี่ไงเขาโดนไฟไหม้โดนไฟคลอก
โดนไฟ
โดนไฟคลอกโอเค อ่ะ รับแล้วเดี๋ยวนิมนต์องค์สองขึ้นสักเคเลย
เจ้าค่ะ
โอเค
นะ
หืม หืม อะไร ขึ้นสักเคไง
ฮะ
ชุมนุมเทวดา
ประชุมเทวดา
ประชุมที่ไหนแล้วจะสบาย
น่าจะขอยาสีฟันแก้ผ้า
เฮ้ย
ขอแล้วนะ
เดี๋ยวนี้ก็ใช้วิตามินแล้วใช้วิตามิน
มาโปะให้เฮียดีว่าคนเดียวเลย อ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ เอาแทนแมนอย่างเดียว อาจจะรับไปไหนจะรับไป ช่วยกันนะแทนแมนนะ
เต่าเต่า เต่า ชอบอ่ะ
เอาสลับ มันสลับกัน
ล่วงแล้วล่วงล่วงแล้วล่วงแล้ว ตาล่วง
เราตาเราต้องมองเลย เก็บ อะไรกัน
อันนี้ไม่ใจหน้ากูอ่ะ
ไหน
แต่ขนาดไม่ได้สบาย
นี่จะเกินนี่จะเกินต้อง
นี่ กูจะเจอไม่ได้ไปไม่ได้ไป
นี่คือไอ้
ไม่ต้องมาเถียงเรื่องสบาย กูไม่ได้ไป พ่อคนนี้ไป
ขอที่เขาเป็นคนพาผม
กิ่งโพ แล้วมาทำไม สิวก็หาย เสียงใครไม่ได้ เสียงใครไม่ไหน ไหนลองสิ
ว่าอะไร ก็จะแทนอะไรครับ
เอาใหม่นะ หากกินพอ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเขาจะคุยกันหน่อย มันต้องซ้อมซักกันเนี่ยเวลาออกงานอายเขาไหม ฮะ เวลาทำไม ตายใช่ไหม คนละเสียง
เกลียดกูไปไม่ไหวอ่ะ
อ่ะ
แพ้แม่ครับ โอ้แพ้เก่งด้วย
เดี๋ยวต้องมองคอยจับตาดูนะลูก
ได้เลยครับ
อ่ะ หากกินพอ
โอ้ย ขอบคุณมากนะครับ
กลัว กลัวลงตามตา เป็นไร
แกลูก
หากกินพอ เดียว เอาไม่ได้ขอแท้ พ่อเปิดกินโพ มาทำ เสียวลง เอาไม่ได้ อายุวันโนสุขังพลัง